บ้านแปลนใหญ่ราคาถูกแถมได้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลัง บ้านธนกฤษบ้านที่ไม่มีใครเหมือน นี่ยิมจะพาทุกคนมาดูกันนะคะว่าบ้านโครงการเหลืออยู่กี่แบบ แบบที่ 1 บ้านคันเซนออกแบบสไตล์เรียบหรูละมุนตาแถมด้านในยังตกแต่งไปด้วยเฟอร์นิเจอร์มากมาย และที่สำคัญลูกค้าจะได้ของทั้งหมดที่เห็นอยู่ภายในคลิปนะคะ รวมไปถึงชุดจาน ชาม และเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น ซึ่งลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดนะคะ บ้านหลังนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งาน บ้านแบบที่ 2 บ้าน Being 4 ออกแบบสไตล์ Contemporary เห็นหน้าบ้านกว้างแบบนี้ แต่ไม่ได้กว้างแค่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าในตัวบ้านยังลึกอีกต่างหากเฟอร์นิเจอร์ก็มีให้เยอะไม่แพ้กัน แถมด้านนอกยังมีครัวไทยที่สามารถต่อเติมได้ ส่วนใครที่เป็นสายปิ้งย่างบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เหมาะมากๆ เพราะหลังบ้านมีพื้นที่กว้างสุดๆไปเลยค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ บ้านหลังนี้มาพร้อมฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำแถมที่สำคัญบ้านหลังนี้ราคาเพียง 5 ล้านกว่าบาทเท่านั้น เพื่อนๆชอบบ้านหลังไหนกันคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านธนกฤษด้วยนะคะ